สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ยังจะแบบ เช้าๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่วันนี้โอ้โหแดดจ้ามากเลย วันนี้คงจะร้อนน่าดูเลยนะคะ ต้นไม้เริ่มเป็นร่มเงาแล้วนะคะ ให้ดูว่าความเป็นร่มเงา อีกหน่อยถ้าต้นมะม่วงเบาใต้สองต้นนี้โตขึ้น ด้านนี้ก็จะเป็นเงามาตรงทางเดินตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นฝั่งตอนบ่ายๆตอนเย็นๆก็จะเป็นต้นมะม่วงต้นนี้ ก็จะให้เงามาตรงทางเดินตรงนี้เหมือนกัน จะรอดปลอดภัย 100% ไหมคะเนี่ย แล้วทำไมเหมือนมียอดแห้งๆมาอีกแล้ว นี่นะคะ ไม่รู้ว่ายอดเก่าหรือยอดใหม่ ทำไมเหมือนเริ่มมีใบแห้งๆ อันนี้จากของที่แตกมาใหม่เริ่มมีใบแห้งๆอีกแล้วเหรอ แต่คงจะปลอดภัยแล้วมั้งคะ โอ้แดดแรงจริงๆ มี FC บอกว่าอันนี้เขาเรียกมะลิซ้อน มันจะดอกใหญ่แต่ว่ามันจะไม่หอมเท่า มะลิธรรมดาเหรอ แต่ก็หอมอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้เอาลงดินปลูกดีเลย นั่นแหละกว่าจะได้ทำต้องรอให้ดิน รอให้เขาเอาดินมาส่งก่อน ให้รถดินที่ว่า ดินที่เราจะใช้ปลูกผักหรือไม่ก็เอาไว้ตรงริมรั้วเนี่ย เอามาก่อนแล้วเราจะได้เอาต้น อันนี้ไปลงหรือไม่ก็ หากระถางมาวาง ก็คือต้องรอปรับดินปรับอะไรให้ดีก่อน ไว้มีโอกาส อาจจะไปหาซื้อกระถาง เอามาใส่เขา อันนี้เป็นแก้วแคระนะคะ นี่ดอกแก้ว นี่เริ่มจะมีดอกแล้วแต่เป็นแคระ เพราะว่าถ้าไม่ใช่แคระปุ๊บต้นมันใหญ่แล้วมันก็คงจะ แบบไม่เป็นทรงเป็นพุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ เราคิดว่าเราน่าจะจัดแต่งทรงพุ่มให้เขาได้ โอ้ยวันนี้แดดแรงจริงๆเลย ดอกเฟื่องฟ้าที่เอามาฝากไว้ตรงนี้ <laughs> อันนี้มี4ก้าน4กิ่ง สงสัยจะแฟนตาซีแค่4สี อันนี้มีแค่3กิ่งที่ต่อออกมา อันนี้ก็จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ รอดไม่รอดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลาเราพร้อมแล้วเราค่อยดู หาอะไรมาอีกทีนึง ตอนนี้ก็ไหนๆเอามาแล้วก็เอาฝากไว้ก่อน ตรงนี้ดินทรุด เดี๋ยวต้อง ตรงนี้ก็เหมือนกันต้องเอาจอบทำให้แบบว่า ให้ดินมันหายทรุด ไม่งั้น มี FC บอกว่าเผื่องูจะเข้าไปอยู่ในซอกซุกซ่อนอยู่ในนี้บ้าง นี่นะคะที่มันเป็นโพรงอะไรอย่างเนี้ย แสดงว่าตอนเอาลงเขาเอาดินลงไม่แน่นตอนที่ขุดหลุม ฝังพวกเกี่ยวกับถังแซดถัง ท่อปูนลงไปนะคะ <laughs> เอ๊ะตอนนั้นทำไม ก็เหมือนว่าเรามองเห็นทำไมเหมือนไม่ค่อยเห็นลูก แต่พอเราไม่ค่อยได้ดูดีๆนะ ทำไมเหมือนลูกเขามาจากไหนมันเห็นชัด ตอนแรกคิดว่ามีแค่ลูกเดียว ตอนนี้ก็มีอ้าว ถึงแล้วก็2 3 4 5ลูก <laughs> ตอนนี้มี5ลูก โอ้โหเห็นต้นนี้แล้วก็สุดยอด อ้าวร่วงอีกแล้ว โอ้โห ร่วงอีกแล้ว นี่โอ้โหตั้งหลายลูก โอ้ ที่นับไว้50ลูกจะเหลือสัก30ลูกไหมเนี่ยดู โอ้โหนี่ โอ้โห นี่ เยอะแล้วนะเนี่ย โอ้โหทำไปทำมาเหลือไม่กี่ลูกเอง แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งยังไม่โตดี ถ้าลมแรงๆมาอีก ดู อ๋อมี FC บอกว่า ไม่ให้ไปทักไม่ให้ไปจับ <laughs> คงไม่เกี่ยวหรอกเนาะ นี่ ได้ยินเสียงอะไรร้องอ่ะ กลัวจะเป็นงูอะดิ หรือว่าเป็นเสียงเขาติดเครื่องรถมาแต่ไกล หวาดระแวงว่าตรงนี้มัน สามารถมาซุกซ่อนได้ เมื่อวานเห็นงูแล้วกลัวเลยนะคะ โอ้โห ทำไมวันนี้แตกใบเห็นชัดเจนเลยเหมือนเต็มต้นเลย ตอนนั้นเหมือนแบบ อ้าว ดอกแห้งเหี่ยวไปแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กินเขาหรอกนะคะแต่ว่า เวลาเห็นแล้วเขาออกดอกเราก็ดีใจไง แต่ว่าตอนนี้เหมือนออกมาปุ๊บแห้งเหี่ยวสงสัยเขาขาดสารอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> น้อยหน่ามีอยู่ต้นหนึ่ง อีกหน่อยทุกอย่างก็จะมีอยู่ในสวนของเรา วันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านรอบบ้านสวน ในยามที่แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ แอบอดดูอดอะไรนะ อดแอบดูกล้วยไอ้ชัยไม่ได้นะคะ ตรงนั้นเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว สบายแป้งล่ำแล้ว อย่างน้อยก็3เครือ ก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจในการชมคลิปจนจบคลิปให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้แอดลอมขุดหลุม ขยะเปียก <laughs> เพราะว่าที่นี่ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนก็เลยขุดหลุมตรงนี้ แล้วก็เอา อิฐบล็อกมาปิดไว้หมาจะได้ไม่มาคุ้ยนะคะ ตรงนี้เวลาฝนตกมา ดินที่มันไม่แน่นนะคะ ที่เขาขุด ใส่ วงใส่ท่อต่างๆ เวลานั้นมันก็จะเซาะเข้าไปใต้นี้ ไอ้รอมก็เลย เอาดินมากบตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนฝนตกอีกทีนึงว่า มันจะทรุดเป็นโพรงอีกไหม ถ้าเป็นอีกเราก็จะ กบอีกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคืออาจจะมีสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานเข้าไป ซุกซ่อนอาศัยอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำ ท่อน้ำมันจะมีอยู่สองท่อ ท่อน้ำกับท่ออะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ก็เวลาฝนตกดินมันไม่แน่น มันก็จะทรุดลงไป เดี๋ยวก็ จะมาเหยียบมาถูกแตกหักอีก ก็เลยเอาดินกบตรงนี้ไว้นะคะ